พร้อมไปเลยนะ ค่ะพายมาร่วมงานวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ดีค่ะ รู้สึกเป็นเกียรติมากๆวันนี้มาร่วมงานแสงแห่งพระบารมีนะคะ มาในชุดของอาจารย์เผ่าลือชัยนะคะเสื้อคำปูนก็เป็นงานที่เอาผ้าไทยจากดีไซเนอร์เก่งๆชาวไทยหลายๆท่านมากๆมาโชว์ ซึ่งวันนี้น่าจะเห็นได้เลยว่ามีผ้าไทยหลายแบบมากๆที่มันไม่จำเป็นต้องเป็นไทยโบราณนะคะแต่เราสามารถประยุกต์และใส่กับยุคปัจจุบันนี้ได้อย่างแบบน่ารักแล้วก็สบายๆมากๆเลยอย่างชุดของพายวันนี้ค่ะ
ส่วนตัวเราชอบไทยแบบนี้อยู่แล้วหรือเปล่า
ชอบค่ะ เพราะว่าจริงๆ คุณแม่พายใส่ผ้าซิ่นอยู่ตลอด ใส่ผ้าไทยตลอด แล้วก็วันนี้ก็ได้มาใส่เองแล้วก็รู้สึกว่าโหมันเป็นสิ่งที่ทรงคุณค่า แล้วก็เป็นสมบัติอันล้ำค่าของเมืองไทยจริงๆค่ะ
ส่วนตัวพายชอบส่วนไหนที่เป็นผ้าไทยบ้างนะคะ
จะเป็น ผ้าซิ่นจริงๆก็ชอบอะเพราะว่าอย่างที่พายบอกคือคุณแม่พายใส่ตลอดพายก็เห็นแล้วก็โตมากับผ้าซิ่นตลอดเรารู้สึกว่าในแต่ละพื้นที่เนี่ยก็จะมีการทอผ้าที่ไม่เหมือนกันลักษณะการทอผ้ามันก็จะไม่เหมือนกันเนี่ยก็เป็นเสน่ห์ของแต่ละผ้าของเมืองไทยไปก็เป็นงานที่ทำให้ได้เห็นผ้าไทยหลายแบบมากๆและทำให้รู้ว่าเราสามารถใส่ผ้าไทยประยุกต์ได้โอ้โหหลากหลายมากๆเลยค่ะ
อย่างวันนี้มีดีไซเนอร์หลายคนมากใช่ไหมที่แบบว่าได้เดินในจุด
ใช่ค่ะ ใช่ มีดีไซเนอร์มาหลายท่านมากๆ ก็ ดีใจแล้วก็เป็นเกียรติที่ได้เจอทุกท่านเลยค่ะ แล้ววันนี้อย่างที่พายบอกคือได้ใส่ชุดของอาจารย์ของด้วยสวยมากๆเลย ตอนที่เดินอยู่จริงๆ มีพี่ๆหลายๆท่านที่นั่งชมอยู่อะค่ะ
อ่า
ก็บอกว่าโหผืนนี้สวยมากแบบได้ยินเสียงตลอดเลย สวยจริงๆค่ะสวยจริงๆ ก็อยากให้ ทุกคนสนใจผ้าไทยกันทุกวัยทุกเพศได้หมดเลยค่ะ
อยากให้พายฝากงานนี้หน่อย
ค่ะก็ ฝากงานแสงแห่งพระบารมีด้วยนะคะ ก็จะยังมีอยู่มาชมกันได้นะคะ ผ้าไทยอันล้ำค่าของประเทศไทยของเรา ยังใส่ได้ทันสมัยอยู่ตลอดค่ะ
พายล่าสุดไปตีกอล์ฟเป็นยังไงบ้างคะ
<laughs>
สวีทมาก
ดีค่ะดีก็ได้ไปพักผ่อนค่ะคือจริงๆช่วงนี้ถ่ายละคร ตลอดเลย แล้วก็พอมีช่วงว่างนะคะก็ได้ไปหายใจพักหายใจบ้าง
เรียกว่าเติมความหวานด้วยกันตลอดหรือเปล่า
จริงๆก็ไม่ได้เติมความหวานหรอกค่ะ คือมันเหมือนเป็นอะไรที่มันสม่ำเสมอมาอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ได้ไปใช้เวลาด้วยกันมากขึ้น ก็เป็นสิ่งดีๆใช่
เออ
แล้วแบบพี่เจมอะค่ะเขาบอกว่าเขาเป็นคนข้างรักแล้วเราอะข้างรักไหมใครข้างรักกว่ากัน
โห อันนี้ยอมให้เขาแล้ว <laughs> แต่คือจริงๆมันก็ ทั้งคู่ก็ได้นะคะ เพราะว่าคืออยู่ด้วยกันมันก็มีความสุขดีค่ะเหมือนเป็นทั้งกำลังใจเป็นทั้งความสุขให้กับกันและกัน
มีพี่ณเดชน์เข้ามาแซวด้วย
ใช่
เออ
ใช่ใช่ตลกมากพอพี่เจมส์ออยพายดูเหมือนกันว่าดูดิพี่ณเดชน์มาคอมเมนต์ด้วยตลกดีค่ะก็ คือเราได้ใช้เวลาด้วยกันเยอะหมายถึงว่ากับทั้งพี่ณเดชน์ด้วยพี่อาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเหมือนกลายเป็นว่าเนี่ยก็จะคอยแซวกันตลอด
อ่า อื ช่วงนี้มันแตกต่างกว่าก่อนหน้านี้ไหมพายแบบว่าจากพี่ชายคนสนิทมาเป็นแฟนอะไรอย่างเงี้ย
ก็แตกต่างค่ะ เพราะว่าเราก็คือเหมือนขยับเข้ามาใกล้ชิดกันมากขึ้นใกล้ชิดกันมากขึ้น
อืม
แล้วมันก็ทำให้มันก็มีความรู้สึกใหม่ ๆ เกิดขึ้นที่มันไม่ใช่แค่พี่น้องหรือว่าเพื่อนร่วมงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ก็เป็นความรู้สึกที่ดีที่ได้ขยับมาใกล้กันมากขึ้น
เรามีเขินบ้างไหมเวลาเขาแบบ หยอดความหวานให้เราหรืออะไรแบบนี้
ก็เขินนะคะก็เขินนะคะ คือพอมันขยับความสัมพันธ์แล้วมันมีอะไรหลายอย่างที่เราแสดงออกต่อกัน มากขึ้น
อืม
อย่างก็อยากเป็นธรรมชาติของเราไปแล้วบาง moment มันก็มีแบบว่าเออน่ารักดีเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีแอบเขินบ้างเพราะว่าคือพี่เจมส์เขาเป็นคนที่น่ารักแล้วก็
เออเออ
take care มากๆอยู่แล้วที่ทุกคนรู้
อืม
แต่พอมาในฐานะของเราก็อาจจะมีความแบบพิเศษขึ้นมาหน่อย
อืม
มันจะต้องมีอะไรที่ปรับเพิ่มเติมไหมคะสำหรับตัวเรา
จริงๆไม่ค่อยมีอาจจะเป็นเพราะว่ารู้จักกันมานานมากๆ เราได้เห็นในหลาย ๆ ด้านของกันและกันแล้วทั้งในการเป็นพี่น้องเป็นเพื่อนร่วมงานด้วย แล้วก็มันเลยทำให้เราไม่ได้ต้องปรับอะไรกันมากขนาดอาจจะมีแค่เรื่องของสถานะที่มันใกล้ชิดกันมันเปลี่ยนไปมากขึ้น ตรงนี้ก็อาจจะเป็น การปรับเล็กๆน้อยๆเองค่ะ แต่ว่าเรื่องความเข้าใจกันเนี้ยไม่ค่อยได้ต้องปรับ
อย่างที่บอกว่าทั้งตัวเราแล้วก็พี่เขาข้างรักข้างรักยังไง
คือพี่เจมส์เขาก็จะเป็นคนที่แบบ คือปกติอะค่ะ take care อยู่แล้ว
เออ
อย่างช่วงที่อยู่กองตอนที่ยังไม่ได้แบบมีแบบการพัฒนาหรือว่าอะไรเงี้ยคือเขาก็จะคอยแบบว่า ดูแลแบบไปรับไปส่งตอนที่พายเจ็บเท้าอะไรเงี้ยก็มีอย่างนั้นด้วย แล้วก็คอยแบบคอยบอกว่าเนี่ย ต้องกินข้าวให้ครบมื้อนะน้ำหนักจะได้เพิ่มขึ้นเขาจะเป็นคน take care อยู่แล้วแล้วก็พอ มันมา เปลี่ยนสถานะ มันก็ตรงเนี้ยมันก็ทวีคูณมากขึ้นไปอีกอะค่ะความน่ารักของเขาตรงเนี้ยความอบอุ่นของเขาตรงเนี้ยมันก็มากขึ้นอีกมันก็เป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าแบบเออมันก็ดีเหมือนกันน่ารักดี
เรียกว่าความใส่ใจตอนนี้คือเขาเต็มล้านเลยไหมคะสำหรับตัวเรา
ยกให้ล้านเลยค่ะ
แล้วอย่าง moment ตอนที่เขาขอเป็นแฟนเนี้ยเขาคือเขาขอต่อหน้าพ่อแม่เราเลยใช่ไหมคะ
คือจริงๆอ่ะเขาก็มาบอกหนูก่อนนะคะมาบอกหนูก่อนแล้วก็
เออ
แล้วทีเนี้ยก็จะรู้กันแค่อันหนูมีพี่อาที่รู้ แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยเขาอ่ะอยากจะไปบอกคุณพ่อคุณแม่เรา เพราะว่ามันเป็นการที่ว่าเขาจะเข้ามาดูแลเราอย่างใกล้ชิดมากขึ้นและเขาก็เลยเหมือนยังไม่ได้พูดอะไรกับใครเท่าไหร่ค่ะรอคือเขาไม่อยากให้คุณพ่อคุณแม่พายรู้จากสื่ออะไรเงี้ยคืออยากไปบอกด้วยตัวเองก่อนแล้วค่อยมาพูดออกสื่อแบบนี้ใช่เขาก็เลยไปบอกคุณพ่อคุณแม่หนู
อ่า
แล้วก็ ซึ่งมันก็เป็น moment ที่ดีมากๆ แล้วหนูก็ขอบคุณในความเป็นสุภาพบุรุษของเขามากๆเลยขอบคุณเขามากๆจริงๆค่ะ
อืม
แล้วก็เขินๆนิดนึงนะคะแต่คุณพ่อคุณแม่ก็ happy ค่ะ
เพราะคุณพ่อแม่คือโอเคผู้ชายคนนี้คือดี
คือจริงๆ คือคุณพ่อคุณแม่เขาก็ไม่ได้มาต้องมาเลือกว่าเออเราต้องคบคนแบบนี้นะไม่มีค่ะแต่ว่าเขาก็รู้สึกว่าเราโตแล้วเราก็เป็นชีวิตของเราอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็ให้การ
เออ
support เต็มที่เพราะพี่เจมส์เขาก็เป็นคนน่ารัก
ตอนที่เจมาขอคุณพ่อคุณแม่ได้พูดอะไรบ้างไหมคะ
หมายถึงว่าใครใครที่
คุณพ่อคุณแม่ได้พูดอะไรบ้างคะตอนที่เจมา
อ๋อ คืออย่างคุณแม่เขาก็จะความเป็นผู้หญิงอะก็จะแบบเออแบบยิ้มแย้มอะไรไปแต่คุณพ่อจะมีความผู้ชายนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ใช่ว่าแบบเอ้ยอย่ามาอย่างนี้ลูกสาวนะไม่ใช่นะคือคุณพ่อเขาแบบว่าเออฝากดูแลลูกสาวพ่อด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็น
อ่า
moment น่ารัก
moment นั้นเรารู้สึกยังไงบ้างแบบว่าตอนที่คุณพ่อคุณแม่คุยกับเรา
ก็รู้สึกแปลกๆเขินๆเหมือนกันค่ะคือมันไม่เคยมีแบบว่าผู้ชายที่แบบว่าคือแบบเหมือนแค่ขยับความสัมพันธ์แล้วถึงขนาดว่าต้องมาบอกคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เออ
มันเป็น gesture ที่แบบโรแมนติกแล้วก็แบบน่ารักมากๆเลยอะค่ะ
พี่เจมามีเก่งๆบ้างไหมคะตอนที่เราเห็น
ไม่เลยค่ะแต่ว่าตอนที่เสร็จแล้วอะค่ะใครโทรไปหาเขาว่าเออเป็นยังไงบ้างเขาก็บอกว่าจริงๆแบบตื่นเต้นแต่ว่าเขาไม่แสดงออกเลยคือต่อหน้าคุณพ่อคุณแม่เขาก็แบบว่า แบบเรียบร้อยพูดแบบ ว่าพูดแบบโอเคมากเลยอะไรเงี้ยแต่จริงๆเขาตื่นเต้นมาก
หลังจากนี้แฟนๆก็จะได้เห็นความหวานเรื่อย
ก็ เออเป็นไปตามปกติของพวกเราค่ะ
ๆเออ โอเคจ้า
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อินเสิร์ต
เสร็จยัง อ่ะอยู่เลยนะเตรียมนะ
ไปตรงนี้จ้า
ได้ค่ะ
โอเค
อายุพายกล้องหนูนะคะหนึ่งสองสามขอ mini heart สวยๆ one two ขอบคุณค่ะเดี๋ยวซ้ำกับช่องอื่นเนาะภาพหน้าปก
อ่า insert ตรงนี้จ้า
ได้ค่ะ
เออ
ได้ค่ะ เย้
ตรงนี้จ้ากล้องเจมมาตรงนี้เลย
ไหนดูสิ
กล้องตรงนี้
ขอบคุณนะคะ
นั่งไม่ทันเลยนะ
ค่ะ
ไปก่อน
เขา
ใช่จ้า
เกียร์ก่อนลูกนี่เข้านะขอ
ได้ค่ะ
mini